Arsenal Siam สวัสดีครับ เจอกันในสรุปข่าวเย็นสโมสรอาร์เซนอลครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 เดือนกันยายน 2566 ครับ วันนี้มีเรื่องของอะไรกันบ้างครับ หลักๆก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนยูในสกอร์ 3-1 นะครับ ก็คือบทสัมภาษณ์หลังเกมของมิเกลอาร์เตต้าอัปเดตการบาดเจ็บของโทมัสปาเตซึ่งล่าสุดนั้นคาดว่าน่าจะประมาณ 6 สัปดาห์ด้วยกัน แล้วก็มีความคิดเห็นจากบรรดาคอลัมนิสต์เกี่ยวกับเกมที่อาร์เซนอลชนะแมนยูเรื่องของไรซ์เรื่องของภาพรวมของเกมเกมนี้นะครับก็หยิบมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้นั่นเองนะฮะโอเคไปสู่เรื่องแรกกันเลยครับกับบทสัมภาษณ์หลังเกมจากมิเกลอาร์เตต้าครับหลังจากที่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะ แมนยูไปได้ในสกอร์3-1นะครับเขาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของอะไรกันบ้างครับอันดับแรกก็คือเรื่องของเกมนี้นั้นเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ไหมมิเกลก็บอกว่าจะบอกว่าเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับผมบอกเมื่อวานนี้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งผมก็ไม่อยากจะบอก แล้วว่าคนดูเองก็มีอารมณ์ร่วมกับเกมนี้กันมากเลยเหมือนกันความรู้สึกของเขากับเกมนี้เขาบอกว่ามันเยี่ยมมากครับ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนครับทำงานกันหนักวางแผนทุกอย่างเพื่อให้มีการฉลองชัยแบบนี้ในแต่ละช่วงเวลาของเรานั้นเราเกาะติดสถานการณ์กันได้เห็นแฟนบอลนะครับที่ส่งเสียงเชียร์เป็นการเชื่อมโยงให้กับทีมอีกครั้งแล้วก็เฉลิมฉลองในเกมใหญ่แบบนี้เนี่ยมันคืออีกหนึ่งวันที่เป็นประวัติศาสตร์ของเราแล้วผลงานก็ออกมายอดเยี่ยมมากและทุกคนก็มีความสุขอีกด้วย เรื่องนี้นะครับไม่มีผลงานแบบสมบูรณ์แบบใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ครับเพราะว่าประตูที่เราเสียไปประตูแรกเนี่ยมันคือการเสียบอลในการจ่ายบอล2ครั้งคุณ คือในแง่ของการเล่นวันนี้เนี่ยเราเองก็ผิดพลาดกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราได้ประตูนะครับแล้วก็กลับมาทำให้เกมมันดีขึ้นแต่ว่าในภาพรวมของเกมทั้งหมดในแง่ของการเก็บสนามคะแนนความมุ่งมั่นความกระหายความกระตือรือร้นมันคือสิ่งที่เราได้แสดงให้เห็นถึงการต้องการชนะและมีจิตใจที่จะไปจุดตรงนั้นและผมก็ภูมิใจกับเด็กๆของเรากันมากกับประตูในช่วงท้ายเกมเขาบอกว่าผมชอบบูโยซาก้าทำประตูให้ผมชอบบูโยซาก้ามาทำประตูให้ครับเร็วกว่านี้แล้วก็ เช่นเดียวกันกับโอกาสทั้งหมดที่เรามีแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นครับมันก็คงต้องเกิดขึ้นด้วยวิธีอื่นแล้วก็ทีมต้องการอะไรที่มันแตกต่างออกไปเพื่อที่จะชนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยเราต้องการความสามารถในการตอบโต้ซึ่งผมคิดว่าเราทำได้ดีในครึ่งแรกกับวิธีของการทำประตูนั่นคือการสร้างความแตกต่างผมคิดว่ามันเป็นการกำหนด จังหวะของเราทั้งหมดด้วยกันแล้วก็มันคือการสร้างความมั่นใจให้กับทีมในการทำประตูท้ายเกมก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นซาก้ายิงเข้าไปเนี่ยมันคงจะดีแล้วแต่อย่างที่บอกว่า มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นมากมายนะครับการแสดงของเดแคลน ไรซ์เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่า ผมคิดมันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ เมื่อคุณดูกองกลางตัวรับกับวิธีการที่เขาครองเกมครองบอลในพื้นที่ของเขาแล้วก็ pressing ในเวลาที่จำเป็นวิธีการแบ่งจังหวะของการเล่นการ รวมเข้าจังหวะของเพื่อนร่วมทีมวิธีที่เขาจำเป็นต้องครองบอลหาวิธีการโจมตีเขาโดดเด่นมากๆแล้วก็มีการสร้างช่วงเวลาของตัวเองที่มหัศจรรย์เพื่อเอาชนะในเกมเกมนี้ได้ผมจึงมีความสุขกับเขามากๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของไรซ์บอกว่า มันคือเรื่องของการอัตราการเต้นของหัวใจของคุณครับที่อยู่ที่ประมาณ80วันนี้มันสูงถึง190ได้เลยครับมันคือการสร้างคุณภาพระดับเดียวกันเมื่อเกิดความกดดันแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณต้องมีคุณภาพนั้นและมีความสงบซึ่งเขาแสดงให้เห็นในวันนี้แล้วเดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ของไรซ์เพิ่มเติมกับส่วนของตรงนี้นะครับ ความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวก็บอกว่าไรซ์ดูเป็นธรรมชาติมากเขาเป็นเด็กดี ผมคิดว่าเขามีส่วนผสมที่ดีระหว่างการ ต้องการที่จะไปถึงจุดไหนนะครับซึ่งเขาก็มีและทุกคนก็มีกับเขาเช่นกัน แล้วก็มันมีทั้งเรื่องของความจริงจังมีทั้งเรื่องของความขี้เล่นไปในตัวการอยู่ร่วมกับเด็กๆทุกคนแล้วก็วิธีการทำงานต่างๆผมคิดว่าเขาก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลย ไรซ์สามารถทำประตูเพิ่มกว่านี้ได้ไหมก็บอกว่าแน่นอนครับเมื่อคุณได้เห็นถึงความสามารถในเชิงเทคนิคของเขาที่เขามีวิธีการแต่ละช่วงเวลาของเขาระยะของเขาเมื่อเขายิงจากจุดของตัวเองเนี่ยมันมีความแม่นยำของตัวเองอยู่พลังที่เขาสร้างขึ้นโดยที่ มีพื้นที่ต่างๆทั้งการเล่นของเขาเองจังหวะที่เขาเข้าสู่กรอบเขตโทษตำแหน่งของการเข้ามายิง เพราะว่าเชื่อว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ไรซ์นั้นสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ เรียกว่านักเตะทุกคนเนี่ยจะมีพื้นที่ในการทำประตูบางคนก็เท้าหนักก็จะรู้ว่าในการวิ่งเข้าสู่ประมาณสัก25หลาเนี่ยเป็นระยะทำการของเขาบางคนก็ อาจจะเท้าไม่หนักแต่ก็จะมีเทคนิคในการยิงในพื้นที่อาจจะมุมสัก20หลามุมซ้ายมุมขวาอะไรเงี้ยนะครับแต่ละคนก็จะมีความชำนาญที่ ไม่เหมือนกันซึ่งไรซ์เองก็แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของเขาในเรื่องของการทำประตูมาแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการรักษาโมเมนตัมในช่วงต้นฤดูกาลก็บอกว่า สำหรับทุกทีมเนี่ยการแข่งขันก็เหมือนกันครับถ้าไม่ชนะนัดแรกนัด2นัด3ยังมีเกมให้เล่นอีกตั้ง34เกมดังนั้นเราแค่โฟกัสไปทีละเกมเล่นด้วยความเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็จะมีผลลัพธ์ยังไงเกิดขึ้นคุณก็สมควรได้รับมันในท้ายที่สุดคุณมีความเต็มที่กับมัน หลังจากผ่านไป38เกมคุณจะอยู่ในจุดที่คุณสมควรได้รับและสามารถโฟกัสกับเรื่องนั้นได้เพราะว่ามันยังเร็วไปที่จะพูดถึงเรื่องของลุ้นแชมป์อะไรแบบนี้นี่คือเป็นประสบการณ์ที่ดีกับทีมแล้วเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนเรื่องของการลุ้นแชมป์มาตั้งแต่ช่วงประมาณเข้าสู่กลางฤดูกาลแล้วนะแล้วก็เป็นการสร้างความกดดันไปโดยปริยายนะครับอาการบาดเจ็บของโทมัสปาเต้เขาบอกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันครับโชคไม่ดีที่เขาได้รับบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมแล้วก็มันดูไม่ค่อยดีเราต้องการทดสอบเพิ่มขึ้นและเชื่อว่าเขาต้องพักหลายสัปดาห์คิดว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของขาหนีบแล้วก็อาจจะเป็นอะไรบางอย่างในระหว่างนั้นได้ แล้วผลงานของทีมนะครับเข้าสู่การพักเบรกทีมชาติก็บอกว่าผมมีความสุขครับเล่นไป4เกมเราสมควรชนะ4เกมมันมีความแตกต่างกันแต่ว่าระยะ ที่เรามาถึงในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราแค่ไม่มีความสมดุลไม่มีความสม่ำเสมอแต่มันก็ไม่ได้สะท้อนว่าสิ่งที่เราเคยทำมาเนี่ยมันแย่ยังไงหรือว่าดียังไง มีหลายอย่างที่อยู่ในช่วงของการควบคุมครับเพื่อที่จะทำให้ดีกว่าเดิมแล้วก็มีหลายอย่างที่พยายามจะทำให้มันก้าวหน้าแล้วก็ปรับปรุงไปอีกด้วยเพื่อเป็นการทำให้ทีมนั้นปิดเกมได้ดีขึ้นแล้วก็ชนะเกมแต่ละเกมนั้นมันง่ายขึ้น ฟาบิโอ วิเอราจะได้ออกสตาร์ทในเกมถัดไปไหมเขาก็บอกว่า นักเตะทุกคนมีโอกาสจะลงสนามครับวันนี้เราตัดสินใจออกสตาร์ทร่วมกับคายฮาวเวิร์สเรารู้ว่าฟาบิโอราจะมีผลกระทบ ยังไงบ้างในช่วงของท้ายเกมหรือว่า ช่วงต่อเวลาบางสิ่งบางอย่างและบางอย่างที่ฟาบิโอให้กับทีมเนี่ยคุณได้เห็นจากที่เมื่อ แฟนบอลนะครับ มีความรู้สึกกับเขามันแตกต่างจากปีก่อนเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเขาดูอาวุโสมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราจะมีตัวเลือกในการ ที่จะทำให้ทีมนั้นลงสนามหรือว่ามีประสิทธิภาพในการลงเล่นอะไรพวกนี้ได้เพิ่มกันอีกด้วยนะครับมิเกต้าบอกเขาชอบในแง่ของทีมชอบเรื่องของmentality นะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับในทีมสำหรับเกมนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมของทีมเรา แล้วก็ปาเตอย่างที่บอกแล้วว่า ยังไม่แน่ใจแต่ก็ต้องหลายสัปดาห์แน่นอนแต่ว่าข่าวล่าสุดคือปาเตก็จะต้องประมาณสัก 4-6 วีคซึ่งน่าจะเป็น6 วีคที่มันแย่ที่สุดนะครับทีนี้บทสัมภาษณ์ของเดแคนไรซ์เนาะมาพูดคุยกันต่อว่าไรซ์พูดถึงเกมนี้ ความรู้สึกของ วันนี้ยังไงกันบ้างนะครับก็บอกว่าการทำประตูนะครับการทำประตูแล้วรู้สึกว่าสนามเนี่ย ทุกคนรู้สึกมีเสียงร้องดีใจแล้วก็เก็บ3คะแนน นะครับมันน่าเหลือเชื่อแล้วฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละเราเล่นเพื่อสิ่งนี้ นะฮะแล้วก็การที่ทีมกลับมาได้ประตูเร็วในครึ่งแรกต่อสู้สปิริตมีความหิวกระหายกับทีมเหล่านี้ผมเห็นถึงเรื่องของจิตใจของทีมเราที่ไม่ยอมแพ้มันมีเรื่องของสติความคิดพลังงานการสร้างโอกาส แล้วก็ยังไม่จบในตอนสุดท้ายให้กับทีมเราทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ผู้จัดการทีมก็คอยทำหน้าที่ของตัวเองทุกอย่างเรามีการกระตือรือร้นฮะแล้วก็ต้องการที่จะเรียนรู้และทีมชุดนี้ก็ทำได้จริงๆเมื่อเราเล่นฟุตบอลแนวรุกและต้องการได้บอลให้มันสูงขึ้นจากในพื้นที่ของสนามบางครั้งคุณอาจจะต้อง ใช้การเล่นแบบโต้กลับ เรายึดติดกับสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็คอยดูว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะทำประตูแล้วมันก็ได้ผลมันมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นครับในแง่ของความรู้สึกของแฟนบอลกับเราตลอดเวลาผมรู้สึกว่า พวกเขาเองก็มีความคึกคักเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับดังนั้นพอไรซ์พูดถึงประเด็นนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอามา พูดถึงเรื่องของไรซ์นะครับที่กล่าวเกี่ยวกับทีมเราซึ่งก็มิเกลต้าก็ตอบไปแล้วว่า อันนี้เห็นได้แหละนะครับว่าจริงๆแล้วทีมทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ยังหนุ่มยังแน่นยังเด็กอยู่ยังต้องการที่จะมีการเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ตื่นเต้นที่อย่างที่ไรซ์บอกแล้วว่าเป็นเกมที่แบบ มันพลิกทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยสำหรับเกมเกมนี้แล้วก็แฟนบอลเองก็มีส่วนร่วมกับเราเยอะมากเหมือนกันนะครับก็แน่นอนครับ อยู่ตรงนี้ผมยังแบบโอ้โหมัน แต่ในแง่ของความรู้สึกผมรู้สึกว่าทีมเราเล่นไม่ดีนะ เล่นไม่ดีคือทำได้ไม่ดีอย่างที่คิด นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยเพราะว่าแมนยูก็มาดีด้วยเหมือนกันเราก็บางทีก็ลืมไปว่าเฮ้ยคู่แข่งก็คือแมนยูนะคู่แข่งมันก็ยอดเยี่ยมนะไม่ใช่แค่ทีมเราอย่างเดียวนะครับทีนี้ไปสู่โทมัสปาเต้ครับกับเรื่องของโทมัสปาเต้อาการบาดเจ็บล่าสุดของโทมัสปาเต้เนี่ยจากการ ระบุออกมานะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมานั้นปรากฏว่าเขาจะต้องพักราว 6-8 สัปดาห์ซึ่งมิเกลเอต้าก็บอกแล้วว่าก็หลายสัปดาห์ นะครับแล้วก็ทีมชาติกาหน้าเองก็ออกมาบอกแล้วว่า ก็พักในไม่ใช่ 2-3 อะประมาณหลักหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะครับล่าสุดนั้น คุณแซมมี่ม็อกเบลครับ ของ Daily Mail ก็รายงานออกมาว่าโทมัสปาเต้เนี่ยจะ ไม่ได้ลงสนามให้อาร์เซนอลในเดือนกันยายนนี้แล้วก็อาจจะถึงประมาณพักเบรกทีมชาตินะครับในครั้งหน้ากันเลยจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นซึ่ง เขามีอาการบาดเจ็บก่อนที่จะ ลงเล่นในเกมที่อาร์เซนอลเจอกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็มีการตรวจ สภาพความฟิตร่างกายจากทีมชาติทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับก็คือมีอาการบาดเจ็บจะต้องพักสักระยะเวลาหนึ่งซึ่งมิเกล อาร์เตต้าเองก็บอกแล้วว่าก็คงจะหลายสัปดาห์เช่นกันนะครับโดยมีการคาดการณ์กับทีมแพทย์ที่ ดูถึงเรื่องของความสุ่มเสี่ยงวิเคราะห์แล้วก็คือปาเต้น่าจะต้องพลาดลงสนามให้กับอาร์เซนอลทั้งหมดด้วยกัน6สัปดาห์นะครับเมื่อมาดูกับปัญหาของปาเต้ในที่ผ่านมาว่าปาเต้มีอาการบาดเจ็บบริเวณตรงจุดนั้นเนี่ยจะมีอาการพักขนาดไหนก็คืออยู่ราวประมาณเกือบๆ2เดือนอยู่ที่ประมาณนี้ซึ่งก็คิดว่าในแง่ของการฟื้นฟูต่างๆเนี่ยมันก็คือไม่ได้นานจนเกินไปแล้วก็น่าจะลงตัวเลขอยู่ที่ประมาณนี้ซึ่งก็เป็นการพ้องกับมิเกลต้าที่ ต้องเช็คอีกทีแล้วก็หลายสัปดาห์เช่นกันนะครับดังนั้นการที่ปาเต้ไม่เล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยก็จะพลาดเกมอะไรบ้างครับมีเกมกับเอเวอร์ตันสเปอร์บอร์นมัธแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ก็จะมี UCL นะครับที่จะต้องพลาดกับ PSV Eindhoven แล้วก็ RC Lens นั่นเอง นะครับแต่ความโชคดีคือ ยังมีดิเคนไรซ์ลงเล่นได้ยังมีจอร์จินโญ่ลงเล่นได้ยังมีเอนี่ที่ณเวลานี้ก็คาดว่าน่าจะพร้อมกับการกลับมาช่วยทีมในตำแหน่งของ backup อีกด้วย นะครับเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปาเต บาดเจ็บอาจจะเป็นว่าการขยับเล่นเป็นฟูลแบ็กนะครับนั่นคือการใช้กล้ามเนื้อของตัวเองมากขึ้นกว่าปกติซึ่งจุดนี้เนี่ยก็เป็นแค่การสันนิษฐานอย่างเดียวครับเพราะว่าจากการระบุออกมาคืออาการบาดเจ็บของเขาเกิดขึ้นในระหว่างการฝึกซ้อมเตรียมทีมก่อนที่จะต้องเจอกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองดังนั้นการบาดเจ็บที่เกิดมาจากการซ้อมตรงนั้นอาจจะหมายถึงลำดับของการฝึกซ้อมอาจจะเข้มข้นหรือว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นยังไงหรือเปล่านะครับเรื่องนี้เขาบอกว่าอาร์เซนอลได้ทราบว่าปาเตมีอาการบาดเจ็บก่อนตลาดนักเตะจะปิด นะครับก่อนประมาณ 1 วันนะครับประมาณ 24 ชั่วโมงครับแต่อาร์เซนอลก็ไม่ได้กระโดดลงสู่ตลาดนักเตะเพราะว่ามันมี 2 สถานการณ์ด้วยกัน 1 คือบาดเจ็บอาการบาดเจ็บของปาเต้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 6 สัปดาห์ก็จะเป็นช่วงของความคาบเกี่ยวกับการเตะพร้อมกับพักเบรกทีมชาตินะครับ2ก็คือว่าตัวเลือกในตลาดนักเตะของอาร์เซนอลตอนนั้นมันน้อยมากเหลือเกินนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็ <coughs> ไปครับ ไม่ได้ plan ที่จะซื้อนักเตะกองกลางไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าทีมค่อนข้างครบแล้วก็ไปโฟกัสกับการปล่อยมากกว่านะครับแล้วก็ยังมีนักเตะที่ขึ้นมาเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งจอร์จินโญ่ทั้งเอเนนี่นอกจากนี้แล้วก็ดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเล่นได้อย่างเช่นเลวิส สเคลลี่หรือ มีมิเกลอาซิสพวกนี้อยู่ด้วยนะครับดังนั้นในแง่ของตรงนี้กับเรื่องของความถี่ของการแข่งขันเนี่ยมันก็คือไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับทำให้อาร์เซนอลเองก็เลยตัดสินใจที่จะ ไม่เข้าสู่ตลาดนักเตะนั่นเอง การหายไปของปาเต้ครั้งนี้เนี่ย แต่ว่าจะส่งผลกับอาร์เซนอลมากไหมก็คือคงจะไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าดิแคนไรซ์นั้นก็แสดงให้เห็นได้แล้วนะว่า เขานั้น เล่นให้กับอาร์เซนอลได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งจุดนี้ก็ เคลียร์ในแง่ของความคิดของเรากันด้วยนะครับทีนี้ไปดูกันต่อครับ ไปดูกันต่อว่าในมุมมองของความคิดเห็นของเกมเกมนี้จากบรรดาสื่อจากบรรดาคอลัมนิสต์ทั้งหลายกับการวิเคราะห์เกมเกมนี้นั้นเขาเห็นถึงเรื่องของอะไรกันบ้างกับเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสกอร์ 3-1 อันดับแรกมาจากเดลิเมลก่อนนะครับ เขาแยกออกมาเป็นหัวข้อก็คืออันดับแรกครับ คนแรกเนี่ยก็คือ ไคฮาเวส ฮาเวสต้องการความมั่นใจมากกว่านี้ นอกเหนือจากบรรยากาศของ การลงสนามกับความเตรียมความพร้อมต่างๆการแถลงข่าวของมิเกลอาร์เตต้านะครับเกี่ยวกับ ไคฮาเวสนะครับกับการที่เขาลงสนามให้กับทีมมา3เกมแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในใจของแฟนบอลมากนัก นั่นคือสิ่งที่กำลังพูดถึง เรื่องของการจัดการเรื่องของทีมนะครับมิเกลต้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อมั่นเขาพูดถึงว่า ไคฮาเวสต้องการความรักจากแฟนบอลเหมือนกับคนอื่นๆแล้วเขานั้นต้องไม่ยอมแพ้กับเรื่องตรงนี้อีกด้วย นะครับแน่นอนครับในเกมนี้ฮาเวสผิดพลาดตั้งแต่การทำประตูยิงว่าวไปผิดพลาดทำให้ทีมเสียประตูเกือบทำให้ทีมไม่จุดโทษแต่ว่าโดน VR ยึดไปคืนไปซะก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ทำให้เห็นแล้วว่าไคฮาเวสยิ่งเล่นยิ่งเสียความมั่นใจทุกคนคาดหวังกับผลงานฟอร์มของเขาแต่เขาก็กลับไม่ได้ตอบแทนอย่างที่ทุกคนต้องการ นะครับแน่นอนนะครับผม มิเกลก็บอกว่าผมได้บอกกับฮาเวสเมื่อวันเสาร์ว่ามันยากๆอยู่แล้วแหละ ในช่วงแรกๆมันก็ยากไปทั้งหมดนั่นแหละนะครับเหมือนกับตอนที่ผมได้เจอกันกับภรรยาของผม การจีบผู้หญิงมันก็เป็นเรื่องยากนะครับผมต้องทำงานก็ต้องทำงานนะส่งข้อความหาเธอก็ต้องทำด้วยแล้วก็ ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักตรงนี้ดีกว่าต้องใช้ความพยายามอย่างหนักที่จะพิสูจน์ใจแล้วก็พิชิตใจเธอดังนั้นการที่จะ เอาชนะใจแฟนบอลก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับเมื่อมีโอกาสมาแล้วแฟนบอลก็คงไม่โอเคกับการที่ได้โอกาสแล้วก็ ฉุกฉวยไม่ได้เพราะนักเตะเองก็คือยังไม่ทำอย่างมีประสิทธิภาพแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าอย่างก็ตามนะครับในวันหนึ่ง ไคฮาแวร์ตซ์ก็จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้เหมือนกับที่หลายๆคนทำให้กับทีม 2 คือการกลับมาของกาเบรียล มอร์กันเยสครับกาเบรียล มอร์กันเยสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจของเราทุกๆคนเพราะว่าส่วนหนึ่งของการจัดการแนวรับที่มันดีขึ้นก็คือ มาร์กันเยสนั่นเองนะครับจะเห็นซาลิบาบุกขึ้นไปบ่อยๆโดยที่ มาร์กันเยสยืนปักหลักให้อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการ support ด้วยกันที่ดีและทำให้มีความมั่นใจกับแนวรับ ในตอนนี้เขาเล่นไม่ได้กลับมาตอนนี้ได้เขานั้นเป็นตัวสำรองครับมีกระแสจากแฟนบอลมากมายว่าทำไมเขาถึงไม่ลงสนามมิเกล อาร์เตต้าทำไมถึงไม่ส่งเขาลงเล่นทั้งที่เขาเป็นตัวหลักให้กับทีม แต่เมื่ออาร์เซนอลกลับมาใช้ระบบการเล่นแบบเดิมคือ 4-2-3-1 โดยซินเซโก้หายเจ็บนะครับทำให้ กาเบรียลกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันเกิดจุดพอดีคือโทมัสปาเตมีอาการบาดเจ็บนะครับดังนั้นแน่นอนนะครับว่าทุกคนก็มองแล้วว่าสุดท้ายมากันเยสจะกลับลงมาเล่นแล้วเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับการวิ่งไล่ตามทั้งกานาโช แล้วก็ เช็คล้ำหน้าลูกนั้นนะครับแล้วก็การจับ ไปการสู้กับตัวของฮอยลุนนะครับฮอยลุนต่างๆซึ่งกาเบรียล มากัลเญสแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพทั้งหมดเพราะว่าในแง่ของความแข็งแกร่งทั้งร่างกายเขาก็แสดงออกมาได้ทั้งหมดในแง่ของจิตใจก็ยอดเยี่ยมอย่างเช่นเกมที่เขาลงมาช่วยให้ทำให้ทีมเก็บแต้มได้กับเกมทั้งเก็บเกมทั้งฟอเรสต์กับเกมทั้งพาเลสอะไรพวกนี้นะครับได้เห็นแล้วว่าพอเขาลงมาจริงๆเขามีประโยชน์นะครับให้กับทีมมากมายขนาดไหนซึ่งในแง่ของตรงนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นจุดพิเศษนะครับเป็นจุดพิเศษของ มากันเยสเป็นอย่างมากนะครับที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นกลับมามีทรงวิธีการเล่นที่มันยอดเยี่ยมแล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นจากแนวรับกันอีกด้วย นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องของฮอยลุน เนี่ยครับก็เป็นนักเตะที่ เรียกว่าผ่านหรือเปล่าคงไม่ต้องบอกว่าผ่านแล้วกันนะครับเพราะเราเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลนะในมุมมองของพวกเขามองว่าเมื่อแมนยูมีนักเตะกองหน้าที่เป็นตัวเป้าแบบนี้แล้วมันก็หมายความว่าพวกเขาเองก็จะมีประสิทธิภาพกับการเล่น เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะความเร็วความแข็งแกร่งที่สร้างปัญหาให้กับแนวรับของอาร์เซนอลทำให้อาร์เซนอลนั้นเล่นกันไม่ได้ ง่ายมากนักเหมือนช่วงของตอนแรกซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ถ้าบอกเลยนะครับว่า ถ้าอันนี้พูดในเชิงเปรียบเทียบนะถ้าอาร์เซนอลมีนักเตะกองหน้าประมาณนี้เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้อาร์เซนอลอาจจะมี มันไม่ใช่ประโยชน์อาจจะมีความอันตรายนะครับในแดนบนเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ นะครับซึ่งส่วนตรงนี้เขาก็พูดถึงแล้วเขาก็มองมีการเปรียบเทียบบางส่วนด้วยเช่นกันแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเยอะเพราะว่าเขาก็ไปทางแมนยูนะผมก็เลยไม่ได้หยิบตรงนี้ออกมาพูดคุยกันมากนักไปที่ The Athletic ครับ The Athletic คุยถึงเกมนี้ยังไงกันบ้างครับ เขาพูดถึงว่าการเจอกันระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลในเกมนี้เนี่ยมันอาจจะมีดราม่าเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันก็ไม่ได้ทำให้มีความน่าผิดหวังหรืออะไรยังไงอาจจะมีการโต้เถียงกันในช่วงท้ายเกมกับการตัดสินเกี่ยวกับ VAR ที่มันเกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีสถานการณ์อื่นๆที่มันน่าจดจำ นะครับเมื่อเรามาดูจากสถานการณ์ต่างๆแล้วพบว่าวิธีการหรือว่าลักษณะการเล่นต่างๆของทีมในเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นจุด point ที่น่าสนใจเช่นกันอันดับแรกคือเรื่องของไรซ์ครับเรื่องของไรซ์ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงของไรซ์อย่างมากเลยครับนี่คือช่วงที่เขาย้ายมาสู่อาร์เซนอลมีเป้าหมายของทีมก็คือการที่ต้องพาอาร์เซนอลนั้น มีผลงานที่ดีนะครับแล้วอารมณ์ที่มันออกมาในเกมวันนี้โดยเฉพาะจากแฟนบอลฝั่งนอร์ทแบงค์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาควรที่จะได้รับเป็นอย่างมากครับแล้วคุณได้เห็นแล้วว่าเขานั้นเต็มที่ให้กับอาร์เซนอลมากๆแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นตัวอย่างที่มันดีมากๆสำหรับเกม จังหวะ 50-50 ของเขาในช่วงของ 20 นาทีแรกนั้นเขาก็สร้างมันขึ้นมาได้ดีแล้วครับแล้วก็มันมีโอกาสมากตั้งแต่แรกๆจนถึงหมดเวลากับการทำผลงานต่อหน้าของแฟนบอลอาร์เซนอลแล้วก็มีความมั่นใจเกิดขึ้นอีกเช่นกันแล้วก็ดูเหมือนว่านักเตะวัย 24 ปีคนนี้เนี่ย จะรู้ว่าเขาต้องทำยังไงอ่านเกมได้ขาดอ่านวิธีการเล่นของคู่แข่งได้รู้ว่าตัวเองต้องยืนตำแหน่งตรงไหนการจ่ายบอลการโฮบอลการวิ่งไปปะทะทุกอย่างของไรซ์นั้นดู perfect ไปทั้งหมดเลย แล้วอย่างที่เห็นแล้วนะครับว่านี่คือนักเตะราคาแพงที่สุดของอาร์เซนอลแล้วเขาก็เริ่มตอบโจทย์เขาเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมราคาถึงต้องสูงขนาดนั้นแล้วก็แพงขนาดนั้นทำไมอาร์เซนอลเนี่ยถึงตัดสินใจที่จะซื้อเขามาสู่ทีม เรามีความสงสัยอีกเช่นกันว่าเมื่อชาก้าเนี่ยจะย้ายไปสู่ที่บาเยิร์น ก็มีการดึงนักเตะอีกคนหนึ่งที่มีประสิทธิภาพที่มีความใกล้เคียงมาและมีความหนุ่มแน่นเข้ามาแล้วณเวลาเนี้ย ไรซ์เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เราลืมถึงกรานิตชาก้าไป โดยปริยายเลยแต่นี่บอกว่ามันเป็นคนละบริบทนะคนละตำแหน่ง ไม่ใช่วิธีการเล่นคนละแบบต้องไปดูว่าเมื่อไรซ์เข้ามาเล่นเป็นเบอร์8เขาจะทำหน้าที่ในเชิงของชาก้าได้ขนาดไหนแต่แน่นอนว่าวันนี้ไรซ์มีช่วงเวลาที่มันเป็นเขาเป็นของเขาเองเป็น moment ที่สำคัญเป็น moment ที่น่าประทับใจที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองแค่นั้น นะครับ ไปกันต่อเรื่องต่อไปคือเรื่องของ VAR ครับมันคือคำถามเกิดขึ้นกับ VAR นะครับตั้งแต่จังหวะ ออฟไซด์ของอเลจานโดร กานาโช นะครับคือประเด็นสำคัญจุดนี้เขามองว่า มันคือการตีเส้น ควรจะจับล้ำหน้าในตำแหน่งไหนจุดไหนหัวไหล่เอ่ย เท้าเอยอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ดูจากการตีเส้นมันไม่ใช่ professional แน่นอน นะครับก็เลยมีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่เอาเทคโนโลยี goal line ไม่ใช่ goal line สิการ offside ของฟุตบอลโลกมาใช้อันนั้นคือใช้ เทคโนโลยีโดยตรงเลยมันชัดเจนมากเพราะว่าถ้าเป็นเทคโนโลยีต่างๆมันก็เป็นการใช้คลื่นของความถี่สแกน ว่ามีส่วนไหนล้ำหน้าจุดไหนยังไงบ้างอันนี้คือมันจะเป็นเรื่องที่มันถกเถียงกันไม่ได้แต่ว่าเนี่ยครับ VAR ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเลยก็ยังเกิดความสงสัยเกิดความไม่แน่ใจ นะครับก็หลังจากจบเกมมันก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นจังหวะล้ำหน้าไหมไม่ล้ำหน้าไหมนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีความก้ำกึ่งกันอยู่แต่ว่าเอาเข้าจริงๆพอผมมาดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใหญ่แฟนแมนยูเขาก็จะรู้สึกว่า ให้มันผ่านไปเถอะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ดูแล้วเนี่ยไงก็ตามเนี่ยอาร์เซนอลเองก็สมควรครับสมควรที่จะเป็นผู้ชนะแต่นั้นเมื่ออาร์เซนอลสมควรที่จะเป็นผู้ชนะพวกเขาก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรเยอะเพราะว่าเกมวันนี้คืออาร์เซนอลดูดีกว่าจังหวะของไคฮาแวร์ตซ์ล้มลงเป็นจุดโทษหรือว่า VAR ตรวจสอบพบว่า มันเป็นจังหวะการ ล้มลงไปเองของไคฮาแวร์ตซ์ ซึ่งแน่นอนนะครับมันคือการตัดสินที่ถูกต้องแต่ก็มีคำถามอยู่เช่นกันว่า ในลักษณะของการล้มแบบนี้เนี่ยมันคือการปะทะ นะครับมันเป็นการปะทะกันในจังหวะแรกแล้วก็เขาล้มลงไปอาจจะไม่มีการเกี่ยวกันเกิดขึ้นแต่มันก็มีความก้ำกึ่งเช่นกัน นะครับก็ถกเถียงกันไปเรื่องนี้แต่อย่างที่บอกแล้วว่า อันนั้นแล้วแต่ อันนั้นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับทีมเรา ต่อไปครับพูดถึงเรื่องของ มาคัส แรดฟอร์ดไม่เป็นไรนี่ข้ามไม่ใช่ของเราเราข้ามไปก่อน มาที่ไคฮาแวร์ตซ์ครับเขาบอกว่าไคฮาแวร์ตซ์เองก็ยังรู้สึกว่าเป็นคนที่โชคไม่ดี ครับเป็นคนที่โชคไม่ดีในการเล่นครั้งนี้มากๆเลยครับก็เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะทำประตูแล้วเขาทำไม่ได้แล้วเขาก็เสียจังหวะทำให้ทีมนั้นโดนยิงประตูออกนำ มิเกลต้าก็ปกป้องเขาเป็นอย่างมากนะครับก็บอกว่าจริงๆเนี่ยในเกมกับฟูลแลมนะเขาทำได้ดีมากแล้ว นะครับแต่แค่บางครั้งมันเกิดความยากในบางช่วงเวลา เขามีพื้นที่ที่มันดีมากจริงๆนะครับแต่ว่าบอลกลับไม่ถึงเขาเขาควรทำประตูได้ด้วยแต่แค่เขา เหมือนกับ เขาจับจังหวะตัวเองไม่ได้นะครับแล้วก็ในเกมกับแมนยูนะครับพลาดการยิงประตูจ่ายบอลพลาดอีกเห็นชัดเจนว่าความมั่นใจของเขาเสียถึงแม้ว่าจะลงไปสกัดป้องกันไม่ให้ทีมเสียประตูจากจังหวะการยิงนอกกรอบก็ตามนะครับแต่แน่นอนครับผลงานโดยรวมของไคฮาแวร์ตซ์นั้นก็ถือว่ายังไม่ดีมีจังหวะของ VAR ที่พอจะแก้ตัวจากจุดโทษที่ VAR ต้องมายึดคืนก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น play ที่พอจะแก้ตัวได้เหมือนกันแต่ว่าประเด็นสำคัญคือ แฟนบอลอาร์เซนอลต้องการเห็นไคฮาแวร์ตซ์เนี่ย มีการเล่นที่มันแน่นอนมากกว่าที่มีส่วนกับเกมมีส่วนสำคัญของเกมถึงไม่เป็นส่วนสำคัญมากนักแต่ก็มีส่วนบางส่วนที่ ทำให้เกมมันดีขึ้น นะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไคฮาแวร์ตซ์นั้นยังไม่มีโชคกับการเล่น แต่คายฮาวเวสเองก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวเข้ากับทีม แล้วก็เรียนรู้ได้เพิ่มอีกเช่นกัน นะครับพูดถึงเรื่องของแนวรับของอาร์เซนอลที่กลับมาเป็นบลูพินเหมือนเดิม ก็คือการมีซินเซนโกกลับมายืนฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเป็นมากันเยสฝั่งขวาเป็นซาลิบาแบ็คขวาก็เป็นเบนจามินไวท์มันก็กลับมาเป็นอาร์เซนอลในรูปแบบเดิมของทีมเลย นะครับซึ่งจุดเนี้ยมันก็ทำให้เห็นแล้วว่า อาร์เซนอลเองเนี่ยมี เรียกว่ามีฐานในการเล่นของตัวเองแล้วว่านักเตะ ที่จะต้องลงเล่นที่ต้องลงสนามเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณไหน นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่ง The Athletic ครับ The Athletic ที่เขาออกมาพูดสำหรับเกมนี้นะครับทีนี้ไปดูข่าวอื่นๆเพิ่มเติมเนาะว่า มีอะไรกันบ้างวันนี้มันเป็น หลังเกมส่วนใหญ่นะครับมันก็เลยไม่ได้มีอะไรนอกจากเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ ส่วนอื่นๆ มีจาดอนซันโชของแมนยูที่มีปัญหากันแล้วก็มาพูดถึงเหตุผลที่เขาไม่ได้ลงเล่นนะครับส่วนของอื่นๆนะครับนิโคลาเปเป้ใกล้ที่จะย้ายไปเล่นกับเบสิกตักของตุรกีละวันนี้คือเพิ่ง จะคุยกันในวันนี้นะครับเพิ่งจะคุยกันสำหรับวันนี้ก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลนั้นลดค่าเหนื่อยของทีมได้อีกประมาณ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถ้าไปแล้วก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าหลายคนบอกว่าทำไมถึงไม่เอาเปเป้อยู่กับทีมแล้วทั้งที่ก็เป็น backup ให้ซาก้าได้ประเด็นสำคัญคือเรื่องของ attitude เราจะเห็น character ของเขาที่แสดงออกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่มี character ของการที่จะสู้เป็นผู้ชนะนะครับหน้าตางออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย จุดนี้เลยเป็น point สำคัญที่ทำให้ตัวของอาร์เซนอลเองก็ไม่ต้องการที่จะเก็บเขาไว้อยู่กับทีม นะครับแล้วก็ในตัวอื่นๆสำหรับวันนี้ ยังไม่มี นะครับยังไม่มีการอัปเดตอะไรไปมากกว่านี้ นี่ก็เป็นเรื่องของ Arsenal อัปเดตประจำวันนี้ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่พร้อมกับคลิปน่าจะเป็นการวิเคราะห์เพราะว่าเห็นคลิปหลายคลิปออกเห็นบทวิเคราะห์หลายอันออกมาทำเกี่ยวกับทีมเราแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมของ4เกมของเราก่อนที่จะเข้าสู่เบรกทีมชาติว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่ามีจุดที่น่าสนใจหลายจุดกันด้วยเหมือนกันครับวันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อนครับสวัสดีครับ